สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่โครงการ PRECEO 4 ค่ะ by ประภัสสรโครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนหนองตำลึงเขานกยูงค่ะอยู่ที่ตำบลนาป่านะคะอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีค่ะโครงการที่เราจะพามาชมกันวันนี้นะคะเป็นโครงการบ้านทาวน์โฮมขนาด 2 ชั้นด้วยกันค่ะซึ่งโครงการแห่งนี้นะคะเรียกว่าเดินทางง่ายมากๆเลยค่ะเพราะว่าสามารถเชื่อมต่อนะคะกับถนนบายพาสมอเตอร์เวย์ได้ค่ะและที่สำคัญเลยค่ะภายในโครงการแห่งนี้นะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบจริงๆค่ะมีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสมีสวนหย่อมนะคะและสนามเด็กเล่นให้ทุกท่านได้มาออกกำลังกายกันอีกด้วยค่ะส่วนบริเวณด้านนอกของโครงการแห่งนี้นะคะนอกจากในเรื่องของทำเลที่เดินทางได้สะดวกแล้วนะคะที่นี่ค่ะยังแวดล้อมไปด้วยชุมชนนะคะมีทั้งร้านอาหารค่ะมีมินิมาร์ทด้วยนะคะเอาเป็นว่าโบพูดกันขนาดนี้แล้วใครที่อยากจะได้โครงการบ้านดีๆสักหนึ่งหลังที่จังหวัดชลบุรีอย่าลืมมาชมคลิปนี้กันนะคะสำหรับในบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามโบเข้าไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านนี้แล้วนะคะบ้านหลังนี้ค่ะอยู่บ้านเลขที่ 222/313 ค่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปชมในบ้านกันดีกว่าค่ะ ค่ะและสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด 2 ชั้นค่ะซึ่ง 2 ชั้นนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะและมีส่วนที่ต่อเติมด้านหลังของตัวบ้านที่สามารถทำเป็นครัวไทยได้ค่ะมีห้องเก็บของนะคะที่อยู่บริเวณด้านใต้บันไดค่ะและที่บ้านหลังนี้นะคะบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนี่สามารถจอดรถยนต์ได้ 1 คันด้วยกันค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกท่านนะคะไปชมภายในบ้านกันดีกว่าค่ะบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมขนาดพื้นที่อยู่ที่ 20 ตารางวาค่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมกันทีละส่วนเลยค่ะตามโบมาค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะบ้านหลังนี้ค่ะเขาจะออกแบบตัวบ้านนะคะเป็นทรงลักษณะสี่เหลี่ยมเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับพื้นที่ว่างแบบนี้เลยซึ่งคุณสามารถนะคะแบ่งสัดส่วนของพื้นที่ตรงนี้ได้เลยค่ะบริเวณด้านหน้านะคะก็สามารถทำเป็นห้องรับแขกทำเป็นมุมรับแขกวางโซฟาติดตั้งทีวีนะคะหรือว่าชั้นวางทีวีได้ส่วนอีกหนึ่งส่วนด้านหลังของตัวบ้านตรงที่โบยืนอยู่ตรงนี้ค่ะสามารถนะคะทำเป็นที่รับประทานอาหารวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะและก็อย่างที่โบบอกไปในข้างต้นนะคะว่าเรายังมีอีกหนึ่งห้องที่เป็นห้องเก็บของอยู่บริเวณใต้บันไดค่ะซึ่งห้องนี้เขาจะมีลักษณะที่ค่อนข้างเล็กนิดนึงค่ะก็สามารถนะคะเก็บของไว้ด้านในไว้ได้ทำให้บ้านดูไม่รกอีกด้วยค่ะส่วนด้านหลังของตัวบ้านค่ะมีอีกหนึ่งห้องที่เราสามารถทำต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะมีการปูพื้นแล้วก็ทำหลังคาไว้แล้วคุณผู้ชมสามารถทำพื้นที่ด้านหลังตรงนี้เป็นพื้นที่ซักล้างหรือว่าใครจะทำเป็นครัวไทยก็ได้เหมือนกันค่ะบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะซึ่งห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้ค่ะเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะเดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมชั้น2ชมห้องนอนกันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับชั้น 2 ของบ้านนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนแรกจะอยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้านตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะจะมีระเบียงห้องไว้ด้วย และที่นี่เขาติดเหล็กดัดมุ้งลวดไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ห้องใหญ่นี้นะคะ หรือว่า Master Bedroom ของตัวบ้านเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ ส่วนอีก 2 ห้องนอนด้านหลังนะคะ สามารถทำเป็นห้องนอน หรือว่าใครจะทำเป็นห้องพระนะคะ ห้องทำงาน หรือว่าเป็นห้องสำหรับน้องๆหนูๆก็ได้เหมือนกันค่ะ และ 2 ห้องนอนด้านหลังของตัวบ้านตรงนี้มีขนาดพื้นที่เท่ากันเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือห้องน้ำบริเวณชั้น 2 ตรงนี้นะคะ เรามีสุขภัณฑ์ให้คุณผู้ชมได้แบบครบครันเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮม PRECEO 4 โดยเริ่มต้นจากโรงเรียนบ้านห้วยปราบ ขับไปยังบนถนนหมายเลข 3013 ประมาณ 1.3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับตรงต่อไปตามทางอีกประมาณ 1.2 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้ที่โบพามาชมกันค่ะ ใครที่อยากจะได้บ้านทาวน์โฮมในงบประมาณแค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะคะ ที่นี่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ และอยู่ในจังหวัดชลบุรีอีกด้วย เดินทางได้ง่ายมากๆเลย เพราะว่าเส้นนี้นะคะก็คือสามารถเชื่อมต่อกับเส้นมอเตอร์เวย์ได้เลยค่ะ ใครอยากจะเป็นเจ้าของบ้านนี้หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ พิมพ์มาสอบถามได้เลยที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางของเราที่ YouTube Channel ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านฟรีอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของโบแล้วค่ะ ครั้งหน้าเดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ไหนกันบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ